ตลาดสามชุกแม่เขาค่อยเดินก็ได้ ชอบอ่ะ โอ้ของเล่นด้วยอ่ะ ชอบของเล่นอ่ะ
ดูได้เลยค่ะ
ฮะ ครับ
แปดสิบนะ
ครับครับ โอ้ของเล่น ฮะ โอ้แปดสิบบาทเอง โอ้ พูดถึงกันนะ งองอบอะ ว้าว แม่ เดี๋ยว อ๋อนะฮะ มีถุง ฮะ หมวก หมวกสารนะฮะสารเป็นหมวก อ่า
อันมีร้านนี้นะอัน อัน อัน
ก็ของเล่นเพียบเลย ใช่ไหม
ได้เลยลูกร้านแม่ค้าเองค่ะ
เข้าไปเลยครับไม่ต้องถอดรองเท้าครับ
เออ
ได้ค่ะ
น่าน่าเข้าไปดู ของเล่น
พวกห้องแรกไม่ถึงนะโถที่ผู้ชายในสุดขวามือครับ
กับผู้ชาย ผู้ชายมันก็
หลายร้านมีเยอะเลย
อะไรเนี่ยของเล่น เรือตลาดสามชุกโอ้ น่าเดินมากครับท่านผู้ชม อ่า โอ้มีหมวกเวียดนามด้วยแม่
อะไรนะเป๊ปซี่
หรอ
ซื้อกี่เหรียญบาทยังแก้วเท่าไหร่
อุ้ย อ่าถุงเท้า ตุ๊กตา
รถจอดหน้ายังดูโทรศัพท์
แว่นตา
จังเลยเพราะว่าดูแต่โทรศัพท์ไม่ต้องไม่ดู ไม่ยกรถจอดหน้าดูโทรศัพท์อยู่ค่ะ
นิ่งนองนิ่งนอง เออ โอ้ยข้าม ข้ามสะพานนะครับ ว้าววิวดีมากครับท่านผู้ชม อ๋อมีปลา
แปดครับ ครับไม่ไม่แปดกับเก้าอยู่อยู่ประมาณนี้ครับ
เธอซื้อสองโลรถนะ
จริงๆผมขายถูก